ซ้อมครับ ซ้อม ซ้อมครับพี่น้องครับ ซ้อมครับ
สามห้องนึงเนี่ยจบ สี่ห้องพอดี
จะเอาหยังมาตั้งข้างโต๊ะหลายครับเนี่ย
หนึ่ง สอง
เพื่อ
สาม
งานซ้อมเพลงไปงานแต่งครับ ซ้อมเพลงอันมุ่นอุ้ยปุ้ยให้เด้อ
กีตาร์ผมสองตัวนะ กีตาร์ผมสองตัว ต้องเลือกก่อนอันใดหนึ่ง เอาไหม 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 จับมือกัน
ยังจับมือกัน คอยห่วงใยกันบ่นอมือนา วันที่อ้าย
นี่ครับพี่น้องครับ
แน่ใจบ่นะ ว่ามาจากใจอ้าย
ไอ้จอด มันจบเลยเด้ จบเลย เลยดีของมึงหมดเลย
เออ เอาแบบใดก็ได้ เอาที่สบายใจทุกคนน่ะ
ให้มันลงตัวกันนะ
เอามันครบห้องแล้วพ่อ
จับมือกันดิ เอาแบบถึงจบตามฟิลอะ
ยังจับมือกัน คือขี้บ่ได้ ใจกันบ่นอมือนา วันที่อ้ายจะสัญญา แน่ใจบ่นะ ว่ามาจากใจอ้าย
ตึง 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 นะ จบไหม เพราะอะไรเนี่ย ทางนั้นอีกนิดหนึ่ง
ว้าย
เอ้า เป็นยังไง บอกกันบอก มันได้รอดตรงไหน
ฮะ
มันได้รอดตรงไหน
เพราะว่าเบสมันลงแล้ว ต้องเอากลองออกไปอีก กลองมันต้องลงพร้อมกัน ต้องกลองสั่งมันอีก เป็นล้อกันเลยนะ เห็นไหมเนี่ย เขาจะลงก่อนเลย เอาลอง ลอง เอา พอมันส่งแค่เครื่องของ
ลงได้นี่
ยังจับมือกันนี่แหละเนาะ
ยังจับ
ยังจับมือกัน
เดี๋ยวขอสิลงก่อน ยังจับมือกัน คอยห่วงใยกันบ่น้อง ยังจับมือ คอยห่วงใยกันบ่นอมือหน้า ก่อนที่อ้ายนั้นจะสัญญา แน่ใจบ่นะ ว่ามาจากใจอ้ายบ่
มันล่มเรื่องก็มาเนี่ย โอ้ย
เอาลองไหมลองไหม บ่เป็นหยังครับ มันเฮาแกะด่วน
เกิดปัญหาระหว่างซ้อม
เอาที่มันลงง่ายๆ ลงง่ายๆ
นะ เอาไหนเอาพอ
เอาอีกรอบหนึ่งแล้วก็เริ่มเพลงเลย ไอ้จับมือกันไหม ฟังก่อนบ่ ฟังก่อนบ่
จับมือกัน
ยังจับมือกัน
เดี๋ยวมาจั่งมาเบิ่งว่าตอนนี้มันสมบูรณ์เป็นจั่งใดนะครับพี่น้อง บ๊ายบายครับ